ความเงียบงันอันน่าขนลุกเข้าปกคลุมหมู่บ้าน โรคประหลาดแพร่กระจายไปทั่วเผ่า ทุกคืนมีเสียงกระซิบโหยหวน ลอยมาจากถ้ำต้องห้ามที่ปากทางหุบเขา แล้วเรื่องเลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น บิ๊บ นกโดโด้คู่ใจของกร็อก ล้มป่วยลง หัวใจของกร็อกบีบรัดด้วยความเจ็บปวด "ข้าจะเข้าไปในถ้ำนั่น" กร็อกประกาศกร้าวต่อหน้าอูกผู้เฒ่าที่ตกตะลึง กร็อกมุ่งหน้าสู่ถ้ำต้องห้ามเพียงลำพัง ทันทีที่ก้าวเข้าไป อากาศก็เย็นเยียบลง และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัวเขา ยิ่งลึกเข้าไป เสียงกระซิบยิ่งส่งผลต่อจิตใจ ภาพหลอนเริ่มปรากฏ เขาเห็นร่างของตัวเองจมลงในบึงมรณะ แต่กร็อกกัดฟันแน่น เขารู้ว่านี่คือบททดสอบ หลังจากเดินฝ่าภาพลวงตามาเนิ่นนาน กร็อกก็มาถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่ ที่ใจกลางคือที่มาของทุกสิ่ง เห็ดราเรืองแสงขนาดมหึมา ที่กำลังเต้นเป็นจังหวะอย่างหัวใจ มันปล่อยสปอร์ละเอียดลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ เสียงกระซิบคือเสียงลมที่พัดผ่านรูพรุนนับพันบนตัวมัน แต่เขาไม่ได้อยู่ตามลำพัง จิ้งจกถ้ำตาบอด ผู้พิทักษ์ของเห็ดราเรืองแสงปรากฏตัวขึ้น มันไม่มีดวงตา แต่หันหัวไปมาตามเสียงฝีเท้าของกร็อกอย่างแม่นยำ มันพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วสูง กร็อกรู้ว่าเขาเสียเปรียบในความมืด เขาต้องใช้สติปัญญาแทนกำลัง เขาขว้างก้อนหินไปกระทบผนังถ้ำอีกด้าน จิ้งจกตาบอดหันไปตามเสียงทันที เขาเข้าใจแล้วว่ามันใช้เสียงในการล่า กร็อกเริ่มวิ่งพลางขว้างก้อนหินไปในทิศทางต่างๆ เพื่อล่อให้จิ้งจกยักษ์ไล่ตาม เขาล่อมันยังทางเดินแคบที่นำไปสู่เหวลึกที่เขาเกือบจะตกลงไปในตอนแรก เขาขว้างคบไฟของเขาลงไปในเหวลึก จิ้งจกตาบอดหลงกล มันพุ่งตามไปอย่างไม่ลังเล ร่างมหึมาของมันร่วงหล่นลงไปในความมืดมิดของเหวลึก พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวน เมื่อผู้พิทักษ์ถูกกำจัด กร็อกจึงเดินเข้าไปใกล้เห็ดรายักษ์ เขาสังเกตเห็นของเหลวเรืองแสงที่ไหลซึมออกมาจากฐานของมัน เขารู้สึกได้ว่านี่อาจเป็นยาแก้พิษ เขาใช้กระบอกน้ำหนังตักของเหลวนั้นอย่างระมัดระวัง กร็อกกลับมาถึงหมู่บ้านพร้อมกับรุ่งสาง เขาให้ยาบิบและชาวเผ่าที่ป่วยดื่มทีละคน ไม่นานนักอาการเพ้อฟั่งหายไป และความแข็งแรงก็ค่อยๆ กลับคืนมา บิบส่งเสียงร้องเบาๆ และเอาหัวมาถูไถที่ขาของกร็อก อูกเดินเข้ามาหากร็อก "เจ้าไม่ได้เพียงแต่เอาชนะความเจ็บปวดกร็อก ผู้เฒ่ากล่าว แต่เจ้าได้เอาชนะความกลัวและความเชื่อที่งมงายด้วยความกล้าหาญและสติปัญญา ถ้ำนั้นไม่ใช่สถานที่ต้องห้ามอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรู้คือแสงสว่างที่ทรงพลังที่สุดในความมืด"